สวัสดีปีใหม่ครับนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ ปี67ครับผม นี่ครับวันนี้มายิงปลาเปิดคลิปเลยครับต้นปี วันที่2ครับวันนี้มากับ มินิครับชัก50กำคอลงนี้ครับท้ายสมัยสาร ลางสาทรครับผมสวนเท่ๆครับ นี่ ปีกซิ่งน้าปอพลังโมนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ใช้ ลูกดอก35เซนครับ หัวพอก ยางนอก ดังดำขีบขาว14มิลตัด12เซนครับ PE 40ปอนด์เหมือนเดิมครับ วันนี้มากัน5หน่วยครับ กระจายไปไหนหมดไม่รู้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องน้าปอพลังโม คลิปต้นปีเลยครับ ไปรับชมกันครับ หันหน้าให้ หันหน้าให้หัวทิ่มไปแล้วครับ เอ้ย หันหน้าให้ ตัวแรกครับตัวแรก ประเดิมกันครับมันหันหน้าให้ครับ โอ้ย ปลาเกยอีกแล้วปลาเกยอีกแล้วนี่ครับมันหันหน้าให้ครับ นี่หันหน้าให้พี่ ตึ๊กนี่หันหน้าให้ครับ สวยงามครับขออนุญาตเก็บปลา เรียบร้อยไหมล่ะ โดนครับโดนเป็นกบเลย เอ้าปลาช่อนอ้าวหลุด เอ้ย ลิงจ้ะ โหมีปลาช่อนใหญ่ด้วย โดนแล้วโดนแล้วปลาอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นปลานิล โอ้โห โอ้ปลานิลจริงครับ โอ้ย โอ้ย เอาแล้ว เห็นมันขาวๆครับ ใส่เลยครับขาวๆก็ใส่เลยครับ ใส่สวย อุ๊บ ใส่สวยครับ เห็นขาวๆครับ วิ่งเอาเลยนี่ครับ ไซส์3ตัวโลครับ เดี๋ยวเก็บปลากันนะครับ ปลาครับ ลึกครับ โดนไหมล่ะ โดนไหมล่ะ วิ่งเหมือนโดนเมื่อกี้ ผมไม่โดนครับ โดนไหมโดนครับโดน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  วิ่งแล้ว เฮ้ยหลุดไปเร็ว เหลือตัวที่สองโดนสองตัว หลุดไปตัวหนึ่งครับ อ้าวหลุดสองตัวเลย หรือไง หลุดครับ ใช่ไหมล่ะ โอ้ติดเซฟ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมโดนไหมโดนไหม น่าจะโดนนะ น่าจะตายคาที่เลยนั่นนะ คอหักตายเลยครับ เห็นลางๆ หัวแตกเลยครับตอนนี้ เฮ้ย นี่ครับ เสียบเป็นปลาปิ้งเลยครับ สุดยอด เม็ดบานเลย โดนอะไรวะนะเม็ดบานเลย อ๋อโดนปลาดิครับ เข้าไปได้ไงเนี่ย เวรกรรม เข้าไปพันกันแล้วครับ ปลาก็ติดตอก็ติดเอาแล้วครับ เฮ้ยแต่จะไม่ได้ปลาครับ ขาดตะมั่งมันโอ้ ปลานิลใหญ่ด้วย หนูว่าวิ่งพลาดเลย โอเคผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาปลาก่อนนะครับ โดนครับ วิ่งไหมล่ะ โอ้ช้าหน่อยช้าหน่อย วิ่งครับวิ่ง ตัวใหญ่ด้วย ทันไหมผมไม่รู้เนี่ย จะพันไหมเนี่ยอย่าพันเด้อ เอาไม่พันแล้วไม่พันแล้ว แจ๋ว ขึ้นร้อยปากกับตัวเล็กๆอยู่ มา เห็นปังงับปังงับอยู่ ไม่เอาครับ ปัญหาเราเยอะ โอ้ย จะล่วงน้ำไหมครับเนี่ย กลางลำเลย มันจะล่วงไหมเนี่ย จะหักไหมเนี่ย จะหักไหมวะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บเอ้ย มาครับ ตัวใหญ่โอ้ นี่ครับตัวใหญ่อยู่ กลางลำเลยครับ ไซส์สวยครับ2 ตัวโล เก็บปลาครับ เดินไหม เดินไหมเดินไหมเดินไหม ไม่โดน เฮ้ยโดนครับโดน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  แม่รู้สึกช้าจริงๆความรู้สึกมันช้าจริงๆ ตัวสวยด้วย ตัวสวยครับ นึกว่าไม่โดนครับ อ้าวปลาหลุดไปแล้วครับ ผมไปเอาปลาก่อน อย่าหล่นนะไฟ หล่นไปแล้วครับ อดรับประทาน เฮ้ยแต่ละตัว โดนแล้ววิ่งไหม โดนแล้วจ้ะ ตัวน้อยอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะโอ้ย ไม่เล็กครับไม่เล็กพอได้พอได้ ใส่ทอดจ้า ใส่ทอดครับ ใส่ทอดใส่ทอด นี่ครับ ปลานิลครับ <laughs> ปลานิลปลานิล ผมจะปิดคลิปอยู่แล้ว ปลานิลปลานิล ไซส์สวยด้วย ไซส์สวยไซส์สวย วันนี้ถ่ายไม่ค่อยทันเลยครับ เสียดายปลาช่อนมันไวครับถ่ายไม่ค่อยทัน เก็บปลาครับ โอเคครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม วันนี้ช็อตยิงได้น้อยมากเลยครับยิงไม่ทันครับปลา ถ่ายไม่ทันครับปลาช่อน มันขึ้นไวลงไวครับ มาดูผลงานวันนี้กันครับผม นี่ครับ นี่ปลาช่อน1 2 3 4 5 6 7ตัว7ตัวครับปลานิลไซส์ใหญ่ๆ6ตัวครับผม นะครับกำคอ0มินิ ครับ พอได้สนุกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องน้าปอพลังโม้ สวัสดีปีใหม่กันครับนะนะไปเจอกันคลิปหน้าบายกลับบ้าน